สวัสดีค่ะ จากพี่พันนีจากฟินแลนด์นะคะ วันนี้ก็จะนำบรรยากาศการไปงานเลี้ยงของน้องสะใภ้แฟนนะคะ ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ รูปภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นรูปปั้นนะคะ คู่หนุ่มสาวที่พอดรักกันอยู่ข้างๆน้ำพุ ซึ่งตรงนี้นี่จะเป็นเหมือนจะเป็นอ่างน้ำนะคะ ที่อยู่ข้างๆกับโรงแรมทัมเมอร์ เป็นโรงแรมเก่าแก่ที่สุดในในตัมเปเร่ค่ะ ทีนี้ร้านอาหารที่เราไปทานกันวันนี้ก็เป็นร้านอาหารของเอ่อที่อยู่ชั้นบนชั้นเจ็ดนะคะ เมื่อสมัยก่อนสถานที่ตรงนี้เนี่ยเคยเคยเป็นที่ที่ให้ให้เอ่อ พี่ๆน้องๆไปเต้นรำกันนะคือคือเต้นรำก็คือไม่ใช่เป็นดิสโกเทคนะคะ เป็นเต้นรำกับเข้ากับจังหวะเพลง ซึ่งจะมีมีวงดนตรีเล่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นคนก็จะจะไปเต้นรำกัน เหมาะสำหรับที่จะจัดงานแต่งงานหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ แต่ช่วงหลังมี ผู้บริผู้ประกอบการมาทำสถานที่จัดที่สถานจัดที่สถานใหม่ให้เป็นร้านอาหารนะคะ เราอยู่ชั้นเจ็ดของตึกนะคะ อยู่ข้างอยู่หัวมุมเลย คือถนนเส้นถนนเส้นเส้นกลางของเมืองตัมปาเด้นะคะ ที่เขาเรียกว่าฮาเมนกาตุนะคะ แล้วก็อันนี้คือบรรยากาศที่ใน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 บริเวณร้านอาหาร วันนี้ก็จองกันไปนะคะ เพื่อที่จะไปฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของน้องสะใภ้ของแฟนนะคะ เราไปกันแค่สี่คน น้องสะใภ้ของแฟนนี่ไม่ใช่เป็นคนฟินนะคะ แกเป็นคนอาร์เจนตินาค่ะ ย้ายมาอยู่ใช้ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ คืออยู่ในเมืองตัมปาเด้ ก็จะในขณะที่บรรยายก็จะมีรูปภาพบรรยากาศนะคะ จากข้างบนมาให้ดู เอ่อจำไม่ได้ว่าได้เคยเล่าได้เคยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเมืองตัมปาเร่ที่ที่พี่พันนีอยู่นี่มาให้ฟังหรือยัง แต่ยังไงก็ขอขอเกริ่นๆหน่อยนึงนะคะว่าเมืองตัมปาเร่ที่ที่เอ่อพี่พันนีอาศัยอยู่นะคะ เป็นเมืองที่เอ่อเมืองที่ใหญ่อันดับสามของประเทศฟินแลนด์ คืออันดับหนึ่งก็คือเป็นเฮลซิงกิ อันดับสองก็คือเอสโปนะคะ แล้วก็อันดับสามก็คือตัมปาเร่ เราอยู่ทางภาคใต้ค่ะ คือเอ่อจากเฮลซิงกิใช้เอ่อใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าตาราง เอ่อ กิโลเมตรนะคะ จากเฮลซิงกิค่ะ เดินทางไปมาสะดวกสบายค่ะ ของเรานี่มีทั้ง เอ่อ มีรถไฟนะคะ แล้วก็มี มี มีรถบัส แล้วก็คนส่วนมากก็จะเดินทางโดยการขับรถ คือใช้รถของตัวเอง คือไปมาสะดวกสบายนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่ รถจะไม่มีติดเหมือนบ้านเรานะคะ คือสามารถนัดกับใครที่อยู่เฮลซิงกิได้เลย หรือเมืองไหนๆก็ได้ คือเวลา เวลาของเราที่เรากะได้ก็คือ สรุปแล้วก็คือไปได้ตรงเวลานะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องรถติดค่ะ ร้านอาหารที่พูดถึงนี้นะคะ วันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารใหม่ที่สำหรับเราก็คือใหม่ แต่คนอื่นเขาคงไปคงเคยเคยไปทานกันแล้วล่ะ ก็เลยโอเค เมื่อถึงโอกาสวัน เอ่อ วันเกิดน้องสะใภ้ก็บอกว่าเราไปลองชิมกันดูไหม ไปลองทานอาหารกันดูไหม ก็ ก็ก็อาหารก็ใช้ได้นะคะ แต่บริการนี่ยอดมากๆเลย คือไปถึงเสร็จก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้คำคือมาคุยมามาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องรายการอาหารอะไรต่อมีอะไรนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามีการดื่มแอลกอฮอล์กันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะจะไม่เหมาะสำหรับเด็กนะคะ ตัมปาเร่นะคะ เรามีประชากรในเฉพาะในตัมปาเร่อยู่ประมาณสองแสนประมาณสองแสนหก หมื่นคน แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเมืองเมืองต่างเมืองต่างๆ ที่อยู่รอบตัมปาเร่นะคะ ที่เขาเรียกว่าปีรกามานปีรกามานหมายถึงเมืองตัมปาเร่แล้วก็เมืองรอบอยู่ที่อยู่ข้างๆเนี่ยรวมกันทั้งหมดนี่มีมีประชากรประมาณ ห้าแสนคนค่ะ ตัมปาเร่เป็นเมืองที่น่าดึงคือเป็นเมืองที่ดึงดูดคือเรามีมีสถานที่ศึกษายกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยตัมปาเร่นะคะ แล้วก็มีสถานศึกษาต่างๆ มีเอ่อ โรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนนานาชาติ แล้วก็มีโรงเรียนที่แบบโรงเรียนเอกชนอีกสามแห่ง แล้วนอกนั้นก็จะมีทุกทุก คือทุกๆที่จะมีเมืองมี โรงเรียนที่แบบใกล้บ้านของเด็กๆ คือแบบการเดินเพื่อความการเดินทางสะดวกสบายนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ทางหลวงเขาจัดให้นะคะ เป็นอะไรที่ที่ที่เขาให้ความความความสำคัญมากๆ ส่วนอาหารก็จะเป็นของเราตอนนี้เราเป็นพวกอาหารจะเราจะสั่งเป็นพวกเนื้อเป็นอะไรกัน ก็ก็อาหารก็ใช้ได้ค่ะ แต่บรรยากาศนี่ดีมากๆนะคะ คือคือบรรยากาศคือมองเห็นรอบก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดคือเมืองตัมปาเร่คือในในส่วนหนึ่งของของเมืองตัมปาเร่ว่างั้นเถอะ แล้วก็พวกเอ่อเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์พวกอะไรนี่ก็จะจัดเป็นออกลักษณะว่าเป็นเป็น princess อะไรสีชมพูชมพูหน่อยนึง แต่ก็ถ้าถ้าถ้าสำหรับผู้หญิงแล้วเราก็ก็ว้าวนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ก็บอกว่าเออ มันน่าจะเป็นสีอื่นอะไรทำนองนี้คือเราเราไม่ต้องไปไปซีเรียสกับเรื่องพวกนี้นะคะ ก็ ตัมเปเร่นี่คือเท่าที่เล่าให้ฟังว่ามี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 มหาวิทยาลัยที่ดีดีมีโรงเรียนที่ดีนะคะ พอนี้ปกติคนย้ายมาอยู่ที่นี่ มันหมายเป็นลักษณะว่าย้ายมาเป็น คนโสดนะคะ มาเรียนหนังสือเรียนเสร็จแล้วก็มีงานทำต่อที่นี่ พอมีงานทำเสร็จหลังจากนั้นก็จะมีการเริ่มต้นชีวิตครอบครัว คือแต่งงานแล้วก็มีครอบมีครัวคือมาย้ายมาจากเมืองอื่นมาอยู่ที่นี่ก็คือลักษณะว่าอยู่ก็คงจะลักษณะเหมือนกับระยะต่าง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 จังหวัดเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพอะไรๆทำนองนี้ค่ะ อันนี้คือวิวสวยๆที่ถ่ายมาให้ดูก็คือจะมีช่วงพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยทีนี้เป็นอยู่ร้านอาหารที่เราอยู่จะเป็นหัวมุม ซึ่งแบบเห็นได้เห็นได้หลายรอบเลยนะคะ คือรอบ ข้างๆด้านนี้เนี่ยของตัวเมืองเลยนะคะ ตัมเปเร่เป็นเมืองอุตสาหกรรมนะคะ ของเราเมื่อสมัยก่อนก็คือเป็นเป็นโรงงานนะคะ ส่วนตะโก้ที่เห็นรูปที่เมื่อสักครู่ที่เป็นโรงงานทำกระดาษ กระดาษที่พูดถึงนี่ไม่ใช่กระดาษที่เอามาเอามาปริ้นมาอะไรทำนองนี้นะคะ กระดาษนี่จะเป็นกระดาษที่มีคุณภาพเอามาของเขานี่เอ่ เด่นลักษณะเด่นก็คือเอามาทำเป็นกล่องยกตัวอย่างเช่นกล่องเครื่องสำอางนะคะ กล่องอะไรที่แข็งๆลักษณะมันเขาเรียกว่า pahvi นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปวิวที่พระอาทิตย์ตกดินกำลังตกดินค่ะ อันนี้ก็สวยสวยมากๆเลยนะคะยังค่ะเผื่อว่าใครที่เดินทางมาตัมปาเร่ก็แนะนำถ้าเผื่อว่าไม่ไปทานอาหารก็ไปนั่งดื่มชิลๆก็ได้นะคะ ไปดูวิวของเขาเพราะว่าของตัมปาเร่เราไม่ค่อยมีตึกสูงๆนะคะ นอกจากตรงนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งเป็นโรงแรมที่เรียกว่าโตรนี Hotel หรือว่าโรงแรมโตรนีนะคะ ซึ่งอันนั้นอยู่ชั้น ยี่สิบห้า ชั้น ยี่สิบห้า ก็จะเป็นพวกเป็นบาร์เป็นอะไรแต่เข้าใจว่าอาหารไม่มีนะคะ เป็นเป็นผับเป็นบาร์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิวข้างๆทางที่เราเดินทางกลับนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครเคยดูคลิปกับพี่พันนีมาเกาะด้านก็จะเห็นว่าคลิปพวกนี้จะเห็นอยู่บ่อยๆ อันนี้คือทางคือทางทางเราเดินทางกลับหลังจากทานอาหารกันแล้วนะคะสำหรับนี้สำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง ยังไงถ้าชอบก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พันธ์ด้วยพี่พันธ์นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ